เออเคยสังเกตดูไหมเวลาเลือกตั้งอ่ะทำไมแบบไม่มีไม่มีคู่แข่ง
อ่ามันไม่มีการเลือกตั้งไม่ใช่เหรอที่เขมรน่ะเขาไม่ได้เลือกตั้งไม่ใช่เหรอ
มี มี
อ๋อมีเหมือนกันเหรอ อ่าแล้วคนที่มาบอกพี่เขาบอกว่ามันไม่มีการเลือกตั้งเหมือนเมืองเมืองไทยนะ
แต่ว่าทำทำไม มีแต่ว่าทำไมเวลาเลือกตั้งอ่ะจะไม่มีคู่แข่งเพราะว่าถ้ามีคู่แข่งอย่างเช่นสมรังสีเนี่ยคู่แข่งปุ๊บ
อ่า
เข้าประเทศไม่ได้แหละ
อ่า ก็นี่ไง มันเป็นระบอบเผด็จการไง
สร้างอย่างเดียว
น้องเองอะไม่ต้องพูดเดี๋ยวพี่ save น้องให้เพราะเดี๋ยวญาติพี่น้องน้องอะที่อยู่ที่นู่นจะลำบาก
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมถ้าไม่มีซาดไปถ้างั้นอะจัดไป
นี่ ก็หนูบอกว่าหนูไม่ได้กลับบ้านหนูอยู่นี่ต่อให้หนูตายเป็นปุ๋ยธุลีดินหนูก็อยู่นี่
เออ ถ้างั้นจัดไปซาดไป
หนูพูดไปแล้วหนูพูดก่อนพี่อีกแล้วว่ากูรักประเทศชาติบ้านเมืองอ่ะแต่กูไม่รักนายกมึงมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เออ เออเออด่าไปไอ้หุ่นไอ้หุ่นน่ะ ไอ้หุ่นเซนเลยบอกไปเลยไอ้หุ่นเซน
เออแล้วถามอะไรนะ
เอ้ยเอ้ยชื่อมันเลยไอ้หุ่นเซนไอ้หุ่นมาเน็ตอะเอาไหมมีอะไรกูไว้ถามมันดิ
ไม่ ไหนบอกว่าจะอยากยึดสัญชาติฉันเออฉันฝากฝากบอกด้วยล่ะเขมรทุกคนที่เข้ามาด่าฉันเข้ามาด่า ถอดไปเลยฉันจะได้เป็นคนไม่ไร้สัญชาติฉันจะได้คอสัญชาติไทยไว
เออ
ๆบอกไปแล้ว
แล้วน้องมีผัวคนไทยน้องยังไม่มีสัญชาติไทยอีกเหรอ หรือว่ามันยังไง
ยังจ้ะ
ต้องกลับไปทำเรื่องที่นู่นอีกหรือยังไง
น่าจะใช่ละมั้งยังไงก็ไม่กลับหรอกไม่มีก็ทำไอ้อยู่นี่แหละ
เอ้าถ้าอย่างนั้นเราจะไปพูดไปอย่างนั้นอย่าง เงียบไปก่อนอย่าพูดไม่ได้ปะโถเอ้ย
แรกเราต้องไอ้จดทะเบียนสมรสก่อนถึงจะได้
เออ
เขาบอกว่าโอ้ยสมน้ำหน้ากูอีกไม่ทันแล้วเออไม่ทันก็ช่างหัวมันโหลดกูไม่กลับแล้วไงอ่ะ อีนี่ ไอหัวแดงนี่มาอีกแล้วไอหัวแดงเขมรเนี่ย
เออปล่อยมันไอ้พวกเนี้ยมันได้แต่อย่างนี้แหละมันก็ได้แต่คอมเมนต์แหละให้แสงเขาหน่อย เออปล่อยมัน
มึงจะเอาอะไรนักหนามึงจะรักผู้นำมึงก็รักไปซิแต่กูไม่รักนะมึงจะเอาอะไรนักหนาแต่กูไม่เคยไปด่ากระสงกษัตริย์ประเทศมึงนะต่อให้กูกูรักกษัตริย์กูรักในหลวง
ด่าภาษาเขมร ด่าภาษาเขมรไปดิ เออ
อืมมันมันพิมพ์ไทยมาเนี่ย
ด่าไป พิมพ์ไทยมันก็ เอาเขมรไปเลยให้มันรู้กันทั้งประเทศไป จัดไปดิปะโถเอ้ยรออะไรอยู่
อืม นายเลยนะ ระวังตัวเรื่องอะไรอ่ะ
ไอ้บอยละตัวดีไอ้บอยตอนนี้เริ่มอ่อนลงเยอะแล้วตั้งแต่ที่ว่าเขาไลฟ์สดกันอะ
หืม
มันเริ่มเริ่มหูตาสว่างขึ้นมาบ้างแล้ว
ไอ้บอยนะมันคิดได้พี่มันพูดภาษาไทยชัดมันอ่านภาษาไทยได้ทุกอย่างเลยแต่มันเคยใช้ชีวิตในประเทศไทยนะนานพอสมควรแหละไอ้คนเนี้ย แต่ว่าเหมือนว่ามันจริงๆอ่ะหนูดูพฤติกรรมของบอยนะมันไม่ได้ต้องการอะไรนี่ต้องการแค่เกาะกระแสดังแล้วก็หาเงินจากจุดๆนั้น
ใช่ใช่ ใช่ถูกต้อง ก็ประมาณนั้นนั่นแหละเพราะว่าที่นู่นน่ะเขาหากินกันยากแต่ถ้าเกิดว่ามันมันเอาไปลงคลิปเลียวหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยมันได้เงิน
ใช่ค่ะ
อ่า ถ้ายิ่งยอดวิวมันดีๆอย่างนี้มันได้เงิน
และบอยทุกคนจะทำแบบนั้นแหละ จะยากจะอะไรก็ไอเรื่องอันนี้หนูพูดนิดหนึ่งนะเพราะว่าเออมีพี่เขาถามมาจะข้อสัญชาติยากหรือไม่ยากจะได้หรือไม่ได้เนี่ยหนูไม่ได้ซีเรียสแต่ขอให้วีซ่าเราอย่าให้มันขาดเราต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายแค่นั้นเราก็อยู่ได้แล้ว
อ่า
อืม ใช่ค่ะพี่มันหาเงิน
ตอนบ่ายบอยมันด่ามันด่าอีกแล้ว ตอนนี้มันนั่ง ร้องไห้แล้วเฮียติบอกครับ
ไอ้บอยมันต้องไปด่ามันหรอกด่ามันไม่เจ็บหรอกอีหานี่นะมันมึน
โอ้วันนี้คนดูเยอะจัง ผมเพิ่งสังเกตเห็นนะเนี่ย เฮียไม่หา ยาอมแก้เจ็บคอจิบน้ำแทน ยังไม่ได้ไม่มีเวลาเลยครับเนี่ย หมุนทั้งวันแล้วก็ไม่ค่อยได้หลับได้นอนนะมันก็เลยแบบเป็นอย่างเงี้ยร่างกายเลยไม่ค่อยดีไม่เป็นไรผมสู้อยู่แล้วใจผมสู้อยู่แล้วครับ แค่เจ็บคอเรื่องเล็กน้อย แล้วผมเนี่ยพันสองร้อยคนผมฝากเข้าไปฟังเพลงผมกันด้วยเด้อ เพลงไทยไม่ทนนะไทยไม่ทนกุ้งสอปอนะ ผมเป็นคนร้องกับกุ้งนะ
ฟัง
ในแอปแดงนะครับทุกคนในแอปแดงนะฝากด้วยนะครับฝากด้วยครับ
พี่แบบว่า
เพลงที่แต่งขึ้นมาให้คนไทยแล้วทุกคนนะ
ยืนก็นำคะแนน
เดี๋ยวรอที่สุด
เตอเนาะយើងទៅខ្មែរហើយការងារក៏វាមិនមានហើយយើងទៅរំពឹងអីខ្ញុំសួរមើលមក ការងារក៏វាមិនមានឲ្យយើងធ្វើយើងទៅមានតែក្រុមគ្រួសារយើងវាអត់យ៉ាកมันจะตายกันหมดแล้วហើយយើងទៅធ្វើអុយបើយើងនៅថៃយើងមានការងារធ្វើយើងមានលុយចាយមានតកែដែលល្អល្អហើយយើងទៅរកខ្មោចអីខ្ញុំចំសួរចឹងមើលហានេះទៅរឿងថ្ងៃនោះ ទៅសុំការងារគេធ្វើទៅពេញទៅអុយនោះមានការងារធ្វើនំគ្នាលាក់លបមកទីថៃនេះដែលមើលណាអ្នកខ្លះមានលុយទៅចងការលុយគេមកលាក់លបเข้ามาที่ไทยนี่บางคนก็โจรមកបានบางคนก็โจรមកមិនបាននេះបងឯងទៅមើលមកចុះហើយយើងយើងរស់នៅថៃយើងរស់នៅសុខស្រួលមានការងារធ្វើយើងទៅធ្វើអុយមានអត់ អើ
อ่าเมื่อกี้น้องพูดว่าอะไรแปลเป็นไทยให้ด้วยคนเขาจะได้รู้กัน ลักลอบมาที่ไทยอะไรนะ
ไอ้น้องผู้หญิงเนี่ยก็บอกว่า ถูกเจ๊หนูเองก็ไม่อยากกลับไปที่เขมรหนูก็เลยบอกว่าใช่เราจะกลับไปที่เขมรแล้วเราไม่มีงานทำเราจะกลับไปทำไมเราต้องเลือกอนาคตครอบครัวลูกหลานของเราแล้วเรากลับไปแล้วไม่มีงานทำเห็นไหมเขมรที่ลักลอบไปยืมงูกู้หนี้สินเข้ามาและลักลอบเข้ามาที่ไทยเนี่ยคนละหาพันหกพันเนี่ยก็เห็นอยู่ชัดเจนเนี่ยแล้วเราอยู่สุขสบายมีงานให้ทำที่ไทยแล้วเราจะกลับไปทำไมอ่ะ ก็ฝากบอกเขาแค่เนี้ย
อ่า
คนที่กลับไปแล้วลำบากอ่ะคุณจะกลับไปทำไมจริงไหม
พ่อพ่อพ่อเขาบอกพูดเบาๆหน่อยพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางนั้นไม่ได้อยู่นะครับน้องคนนี้บอกไม่มีญาติพี่น้องอยู่ที่นั่นแล้วเขาอยู่เมืองไทยปักหลักที่เมืองไทยแล้วก็เลยบอกให้เขาสาดไป
ถ้าถ้าไปหาพ่อแม่ฉันเจอนะอย่าอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้ดูด้วยล่ะแม่ฉันอยู่บนสวรรค์แล้วล่ะ อืม ถ้าไปเจอไอ้บ้านฉันนะมีเสาสักต้นอยู่ก็ถ่ายรูปส่งมาให้ดูด้วยนะฉันเป็นห่วงบ้านฉันด้วย เขาไม่มีบ้านแล้ว มันใช่มันใส่ไอ้ปวกบอกว่าเอองั้นมึงไม่ต้องกลับบ้านนะแล้วเดี๋ยวกูไปหาพ่อหาแม่มึงเดี๋ยวนี้มึงดังนะมันว่ามันหานักข่าวไปหาพ่อหาแม่หาบ้านเออไปฝากคำถามมาว่าไปแล้วเจอพ่อแม่ฉันก็ฝากถ่ายรูปส่งมาให้ดูด้วยล่ะ
ไม่ใช่มันที่มันไปเนี่ยคือมันจะตามเข้าไปบนสวรรค์ไง ไอ้พวกเนี้ยเออ ล่าสุดลงงานจีนที่เขมร ก็เลิกจ้างงานแล้วใช่ครับ เยอะตอนเนี้ย เขาเลิกจ้างกันหมดแล้วตอนเนี้ย ถ้าเก่งกว่านี้คือบอกคือนายกอะไรอะ เมืองไทยดีที่สุดใช่ครับเมืองไทยอยู่สบายใจที่สุดแล้ว
มาขอเจ้าขอใจให้
มันจะตาม ต่างด้าวเขามีระยะเวลาไม่ใช่เหรอ ต่างน้องต่างด้าวเขามีระยะเวลาไหมว่าจะต้องกลับอะไรเงี้ย ต้องต่อวีซ่าต่ออะไรไหม
มันต้องต่อวีซ่าค่ะถ้าให้มันขาดเราก็ต้องต่อสามสามเดือนครั้งอันนี้รายงานตัวเออเก้าสิบวันครั้งรายงานตัววีซ่าสองปีพาสปอร์ตเราทำมีห้าปีแล้วก็กับ เอ่อห้าปีกับสิบปี
แล้วถ้าแล้วถ้าต้องต่อเนี่ยจะต้องไปกลับไปต่อที่กัมพูชาไหมหรือว่าต่อที่ไทยได้เลย
ต่อที่ไทยได้เลยไม่ต้องกลับค่ะถ้าเรามีเงินเราก็แบบ
อ่า
ต่อได้เลย ไม่ต้องกลับประเทศอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเคเนี่ยเขาจะได้รู้กันจะได้ชัดเจนไงเพราะเขาอะที่คอมเมนต์มาแบบเนี้ยเขาเป็นห่วงน้อง
ค่ะ
เขาเป็นห่วงน้องกันไงว่าอ้าวแล้วงี้ต้องกลับไปต่อวีซ่าต้องไปอะไรงี้ไหม เออแต่สรุปแล้วก็คือว่าไม่มีนะไม่ต้องกลับไปนะก็คือสาดได้เต็มที่จัดไปทั้งนั้น
ไม่ได้ไม่ได้กลับ ถามเขาก็ก็บอกว่าถ้าแบบตลอดที่ผ่านมาก็ต่อได้แต่ในไทยนี่แหละไม่ต้องกลับ ฝากไอ้บอยด้วยให้มัน เกิดแบบน้องโอ้ยมันไม่มีวันเกิดหรอกไอ้ไอ้ปลาเถือกไอ้ปลา ปลาไหลนะ มันไม่มีวันเกิดหรอกมันเกิดอยู่ใน บักควายปึกอยู่นั่นแหละ
ผมไม่ให้อยู่นะไม่อยากให้อยู่นะมันเดือดร้อนประเทศไทยนะ อย่าไปคิดอย่างนั้น อันนี้ผมขอแนะนำนะเราอย่าไปคิดอย่างนั้น เอาแค่เฉพาะบางคน เราตัดเฉพาะหัว อ่าต้องพูดแบบนี้ไอ้คนที่เก่งที่กลางเนี่ยผมก็เลยไล่พวกนี้ก่อน เชือดลิงให้ไก่ดูเราไม่ใช่กระบวนการเชือดไก่ให้ลิงดู ถ้าเชือดไก่ให้ลิงดูบางทีลิงมันหลอกเจ้าลิงมันไม่กลัว ต้องเชือดลิงเลย นั่นแหละเดี๋ยวตัวที่เหลือก็จะอยู่ในระเบียบเรียบร้อยเอง เขามาถูกต้องอย่าไป คิดแบบนั้นใช่ครับ คนดีก็มีมีครับ คนดีก็มี ก็เหมือนคนไทยเราอะเอาพูดกันตามตรงเลยอะเรานักเลงพอ คนไทยเองก็มีถูกไหมมีทั้งดีทั้งไม่ดีแหละ ถ้าไม่งั้นจะมีคนไปติดคุกติดตารางหรอ มันมีหมดแหละ ทุกชนชั้น ทุกชนชาติ มีทั้งคนดีคนไม่ดีปะปนกันไป เราอย่าไปเหมารวมเขา